สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆครับชาว YouTube ครับ นี่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดครับพี่น้องนี่พามาชมครับ วันนี้ป๋าสั่งลุยอีกแล้วครับ ไม่ได้ไปไหนครับก็พัฒนาครับพัฒนาที่ของตัวเองนะพี่น้อง นี่ก็เอาดินที่ทางสี่เลนเขาโกยขึ้นมาครับ แล้วก็ จะใส่ท่อนะพี่น้องนี่ซื้อท่อมาแล้วครับ จำนวน20ใบ แล้วก็ทางนู้นด้วย เดี๋ยวจะให้ทาง ฝั่งคนทำถนนแกจะใส่ให้นะครับเพราะว่าเขาจะมีระบบ วางท่ออะไรของเขาก็ไม่รู้ครับนี่มันจะมี การทำ ตอนแรกว่าจะใส่เองครับแต่ทางช่างเขาว่าเดี๋ยวเขาจะใส่ให้ เดี๋ยวให้ช่างมาตรวจก่อนครับ โอ้ดูพวกนี้ครับโอ้โห โอ้สวยจัดพี่น้องเอ๋ย รถก็จะเยอะหน่อยนะพี่น้องวุ่นวายมากเลยครับตรงนี้ นี่ก็เอาเจ้าทองครับ ขับโดยสายมึนหรือว่าเสียคริสนั่นเองนะพี่น้อง ถอยดินครับถอยดิน ก็น่าจะประมาณ หลายเที่ยวอยู่ครับ40กว่าเที่ยวได้นะพี่น้องตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตรงนี้นนไปถึงนู่นเลย ส่วนเจ้าโคมาสึ TC 130นี่ก็ป๋าขับเองครับป๋าใหญ่เรา นี่ก็รออีกประมาณวันสองวันครับก็จะไปวิ่งงานอยู่ที่บ้านอะไรเนาะ ที่ป๋าแกไปสูบน้ำไว้ครับ เป็นงานหลวงนะพี่น้อง นี่ แล้วก็จอดกันมาได้พักๆแล้วประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วครับงานในหมู่บ้านก็เริ่มซาซาลงแล้วเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนเนาะพี่น้อง อ่ะเสร็จแล้ว เทไม่ไกลครับนี่ครับเทข้างล่างข้างหลังโอ้ ช่างเอวนะพี่น้อง นี่ครับ เอามาเทตรงนี้เองครับนี่ตรงนี้เลย ก็จะเคลียร์พื้นที่ด้านหลังตรงนี้ครับให้มันเสมอ ระดับคานตรงนี้ครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆครับ คันเดียวครับ โอ้ย เอ็ด มาเน่มาเน่ โอ้ยไม่ได้งานเลยหมอนี่ ยับเมน ดูไปเก็บทางนู้นไป เก็บทางนู้น ถ่ายให้ดูคนไม่ได้งานไม่ได้การนี่ เดินเล่นเลยเลยเลย อ่ะเดี๋ยวมาดู การตักดินใส่ดำครับ ไหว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  อ่ะ เดี๋ยวมาดูมุมนี้กันครับ นี่ครับ คนทำซีเลนก็ รถจอดอยู่นี่หมดเลยครับ ให้จอดอยู่ทาง ที่เราเก็บรถได้เลยครับนี่ ฮะ ยังไม่ดังเลย ไม่ได้ดัง นี่ วุ่นวายมากครับพี่น้อง รถเข้ารถออก เร็วมากเลยครับนี่รถ เกรดดินเนี่ยเกรดเดอร์ แต่ละคันนี้มีแต่จวดๆ นี่ครับใบมีดนี่โคตรคมอ่ะพี่น้องเลย อีกประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงน่าจะเสร็จครับตรงนี้ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับหยุดงานครับไม่ได้ออกรถดูดซ่วมนะพี่น้อง เคยได้มาช่วยทางบ้านเคลียร์พื้นที่เคลียร์ดินครับ เก็บขยะกวาดไว้เรียบร้อยแล้วสะอาดสะอ้านครับนี่ ปล่อยดินตรงนี้ออกก็จะโล่งเลยครับเพราะว่าข้างหน้านี่ไม่มีอะไรมากั้นโล่งมากเลย สวยงามครับตรงนี้ คนขับรถเกรดเดอร์นี่ต้องฝีมือมากนะพี่น้องเห็นพี่หมอตาลบอกว่าแกเคยลองขับแล้วรอบหนึ่ง ก็ยากครับระบบเยอะ ต้องจำระบบเยอะมากเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูต่อครับ เสร็จยังไม่หรอ
แล้วฝั่งนั้นอ่ะ
นี่มาดูนี่
โอ้ยจะตก
เล่นเลยเล่นเลยปัดกูกระโดด โน่ตัวติดให้ปี ไว้ทายหน่อยนะเฮ้ย ไรจังเดินตัวเดิมหมดดิ
มันอยู่ใกล้กันเนอะ
เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวพี่จัดการเอง
อยากเดินเล่นบ้างวะ ใช่เหรอ
นี่ เมื่อก่อนนี่เส้นนี้ต้นไม้เยอะมาก เยอะจริงๆทุกวันนี้โล่งแมทหมดแล้ว
ไม่มี
โอ้ย
ต้นไม้เยอะมากกี่ตอนนี้ไม่เห็นมีสักต้นเลย
เมื่อก่อน
เอามาก่อน
กีตาร์เมื่อก่อนโอ้
เมื่อก่อนนี่ไม่กี่ต้นเอง
ส่วนต้นไม้นี่เราจะไม่ตัดครับเพราะว่าเอาไว้เป็นจัดสวนจัดอะไรครับนี่สวยครับต้นนี้แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้นอะไรนะพี่น้อง ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยครับ <laughs> โอ้สายจวดครับสายจวด สายมึนครับ เสียคริส โอ้ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะพี่น้อง FC ทุกท่านครับนี่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องกดติดตามให้กับรถดัมซิ่งดินระเบิดด้วยครับ นี่ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆด้วยนะพี่น้อง <laughs> วันนี้ก็พา เอาการทำงานของทีมงานมาให้ชมกันครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย